นี่ค่ะ เพิ่นสิเป็นป่าใหญ่บ่เป็นตาขี้เดียดเด้ค่ะพี่น้องผักเสี้ยน นี่ค่ะ ผักป่าของสวีเดนเกิดแล้วเนาะ ผู้ใดมักกิน นี่ค่ะ อยู่ริมทะเลค่ะพี่น้องหม้องหั้นก็เป็นสนามบินเฮลิคอปเตอร์ คันเวลาคนอยู่ในเกาะนี่เพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยเพิ่นเป็นหยังสิเฮลิคอปเตอร์สิมารับไปโรงบาลนี่ล่ะมาลงสนามจอดเฮลิคอปเตอร์นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็น้ำนะ น้ำทะเลพุ่น อันบกลงพุ่นเบิ่งหนู มันมีกุ้งมีหยังแต่ว่ายายจ๋าสิไปเบิ่งอยู่ดอกมื้อแต่ว่ามันสิมีบ่มันอากาศลมวิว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 ข้างแม่น้ำทะเลเนาะค่ะเนาะ อ่ะ พามาเบิ่ง คลิปแต่ว่ายายจ๋าคลิปของยายจ๋าก็มีสาระหรือบ่มีสาระก็ค่อยมาเบิ่งมาติดตามเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่หยังก็สิตามสถานการณ์บ้านเมืองของประเทศสวีเดนให้เบิ่งให้อยู่นำค่ะพี่น้องนี่ล่ะยายจ๋าก็มานี่ล่ะค่ะหม้องเคยมาเก็บเอาซุปีค่ะพี่น้องพวกน้องๆผู้ใดเพิ่นบ่ได้เฮ็ดก็เพิ่นก็สั่งยายจ๋าว่าคั้นมาให้กินนำแหน่จั่งซี้ค่ะพี่น้อง ก็พอได้แบ่งปันกันค่าน้ำมันพอซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะสมัยนี้เพราะว่าช่วงมันตกงานเศรษฐกิจอิหยังก็แพงค่ะพี่น้อง อ่ะค่อยมาตามมาเบิ่งนำกันต่อไปค่ะพี่น้องสิพาไปเฮ็ดหยังอีกมื้อนี้ โอเคค่ะ
ยนเด้อ
น้องสาวเพิ่นมาเก็บผักเสียนซอย
อืม
อยากขึ้นมาบ่แจ้งๆอันนี้กันเพิ่นเทิงดอกไม้เทิงผักเสียน
อืม
เอาล่ะถอยออกมาพี่บัดนี้ นั่นไอ้พี่บ่อนงามๆพี่
อืม
ไปบ่อนงามสิได้ถ่ายรูปได้จ๊ะๆ
ผักเสียนผักเสียนผักเสียน
เอาล่ะอื่นอันเลือนหน้ามาแน่ยกมือยกมือยกมือ
เอา ยกมือ <laughs> ผักเสียนผักเสียน
ผักเสียนมาเด้อเก็บผัก คั้นส้มกินกับป่นเนาะแซ่บแซ่บ
เออ เปิ้นเอ้ยเปิ้นแม่เก็บผักเสียนก็เด้อเปิ้น
เออ เออเห็นบ่
เออ
หนูเปิ้นกินเป็นบ่เนี่ย อันนี้แม่ป้าเอา
พี่ไปเรียกเอาเด้อ
จ้าเอาลาวเลยเดี๋ยวไปเรียกเอาอยู่บ้าน
เออ
นี่ นี่เอาใส่ถุงให้ ใส่ถุงเพิ่นน่ะน้องสาวเพิ่นมาซอยอันนี้ ค่ะ เอาให้เห็นหน้าชัดๆแน่นี่น้องสาวคนบ้านเดียวกัน
เอาสัน คนบ้านเดียวกันคนบ้านกกข้อ
เห็นปะ บ้านกุกคอจ้านี่โอเค
อำเภอนากลาง
จ้าโอเคค่ะพี่น้องได้เก็บผักซอยกันกับน้องก่อนจ้า ค่ะพี่น้องไปธุระมาก็เลยเห็นผักเสียนอยู่อัน ป่าอยู่ข้างทางไหมคะพี่น้องก็เลยแวะเก็บเอา ว่าเป็นตะขี้เดียดดอกผักงามงาม บ่แม่นป่าที่ไปอันบ่แม่นป่าที่เขาเจ้าไปย่างจูงหมาจูงหยังเด้ นี่เห็นบ่กำลังโป่งพองงามไหมคะพี่น้องนี่ เลยแวะเก็บเอาได้แล้วปีนี้พอแล้วบ่ไปเอาอีกดอกซ้ำนี่ล่ะพอแล้วค่ะพี่น้องนี่ พอแล้ว มาล้างไว้เรียบร้อยค่ะพี่น้องมื้อแลงเลิกงานมากกว่าสิมาคั่นเนาะ ตรงนี้ยอดพี่น้องลวกกินกับป่นก็แซ่บเด้อค่ะเป็นขมๆจักหน่อยเนาะนี่ คือคล้ายๆยอดผักอันไส้นั่นล่ะค่ะพี่น้องนี่ แต่ผู้ลางคนก็แพ้ผู้ลางคนบ่แพ้ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเพิ่นยายจ๋าบ่แพ้ดอกมีแต่ชนะมันทั้งนั้นแหละ <laughs> เป็นพวกผักพวกมีชนะเบิด โอเคค่ะพี่น้องเอามาให้เบิ่งนำกันผักเสียนได้ผักเสียนมาเนาะค่ะเนาะ นี่ คั้นกินกับป่นเนี่ยโอ้ยสุดยอดผักเสียนบ้านเฮาคักๆล่ะพี่น้อง ผักเสียนบ้านเฮาเลยแซ่บคัก ทั้งอื่นเพิ่นเกิดหลายก่อนแล้วทั้งนี้ฝนตกรุ่นเนาะเฮาก็เกิดเฮาก็ไปเก็บนี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องมามาสิพากันสมผักเสียนเนาะถ้ากินนำกันเด้อเฮ็ดน้ำพริกเฮ็ดแจ่วเฮ็ดป่นไว้แซ่บๆค่ะมาสมผักเสียนไปกินนำกันเนาะอีกอาทิตย์นึงได้กินค่ะพี่น้อง ค่ะหวัดดีค่ะพี่น้อง